ครับ สวัสดีครับ วันนี้อยากจะนำเสนอในเรื่องของ การกำหนดเป้าหมาย ยอดขาย หลายคนครับ มองเป้าหมายยอดขายเป็นความเครียด ท่านล่ะครับ มองเป้าหมายยอดขายเป็นเรื่องท้าทายหรือเป็นความเครียดครับ จริงๆแล้วเป้าหมายยอดขายเป็นเรื่องท้าทายนะฮะทำแล้วได้ไงฮะ ได้คอมมิชชั่นใช่ไหมฮะ ภูมิใจใช่ไหมครับ เนี่ยครับ เป้าหมาย เพียงแต่ว่าหลายคนไปไม่ถึงเป้าหมายหลัก เป็นเพราะว่าไม่ได้ทำเป้าหมายย่อยครับ วันนี้ครับอยากนำเสนอหรือแลกเปลี่ยนกับทุกท่านว่า ท่านมีเป้าหมายยอดขายหลักแล้ว ไม่ว่าจะเท่าไหร่ สมมุติว่า 20 ล้านต่อปี ท่านแปลเป็นเป้าหมายย่อยอย่างไรครับ เป้าหมายย่อยด้านเวลาครับ มกราท่านจะได้เท่าไหร่ครับ กุมภาได้เท่าไหร่ มีนาได้เท่าไหร่ จนถึงธันวาได้เท่าไหร่ ท่านกำหนดไว้ไหมครับ หลายคนบอกกำหนด โอเค ถ้าเฉลี่ยก็ประมาณ 2 ล้านถูกไหมฮะ เผื่อไว้นิดหน่อยครับ แต่บางคนมีเป็นช่วง seasonal คือไตรมาสแรกมากหน่อย ไตรมาส2น้อยอะไรก็แล้วแต่ กำหนดครับด้านเวลาครับกำหนดเดือนลงไปเลยครับ และแต่ละเดือนได้เท่าไหร่ รวมแล้วต้องมากกว่าหรือเท่ากับ 20 ล้าน เป้าหมายย่อยด้านสินค้าครับ สินค้าหลักของเราครับ สินค้าที่ขายได้มาก เขาบอกว่าให้ใช้ทฤษฎี 80 20 ความหมายคือมีสินค้าหลักอยู่ไม่กี่ตัวหรอกครับ ที่เราสามารถให้รายได้ถึง 80% เพราะฉะนั้นปีนี้เราจะขายสินค้าตัวไหนเป็นหลักครับ สินค้า A เท่าไหร่ครับ สินค้า B เท่าไหร่ครับ สินค้า C อาจจะมีอื่นๆแต่เอาแค่หลักๆครับ เท่าไหร่ครับ รวมแล้ว ยอดตรงนี้รวมกันแล้วต้องเป็นประมาณ 80% เห็นไหมฮะ ที่เหลือย่อยๆก็แค่ 20% เพราะฉะนั้นเอาสินค้าหลักให้ได้ พลาดไม่ได้ครับ โมเดลไหนที่ท่านต้องการลุย การตลาดต้องพร้อม ฐานลูกค้าต้องพร้อม ทีมเซลล์ต้องพร้อม ก็ กำหนดไว้เลยครับ กลายเป็นเป้าหมายย่อยของเป้าหมายหลัก แต่รวมแล้วด้านเวลาก็ได้ 20 กว่าล้าน ด้านสินค้าก็แบ่งชัดเจนว่าได้ 20 กว่าล้าน หรือเกือบ 20 ล้าน 80% เป้าหมายย่อยด้านลูกค้าครับ เป็นลูกค้ากลุ่มอุตสาหกรรมไหนครับ กลุ่มอุตสาหกรรมไหน อุตสาหกรรมนี้เป็นอุตสาหกรรมหลัก เป็นเกรด A segment นี้เป็นหลัก อย่าไปทำทุกอุตสาหกรรมครับ เลือกอุตสาหกรรมหลักที่ให้รายได้ เริ่มต้นก่อน เห็นไหมฮะ พอเป้าหมายย่อยชัดเจนนะครับ อุตสาหกรรมต่อมาเท่าไหร่ รวมแล้วก็ได้ประมาณ 20 ล้าน หรือเกือบถึง 20 ล้าน วางแผนย่อยขนาดนี้ มันนำไปสู่แผนงานถูกไหมฮะ นำไปสู่แผนงานเราก็สามารถลงมือทำได้สะดวกขึ้น หลายคนครับไม่ได้แปลงย่อยขนาดนี้ บางคนครับถ้าเป็น manager แปลงย่อยอีกครับ ย่อยคือด้านของเซลล์ครับ เซลล์คนนี้ต้องการเท่านี้ เซลล์คนนี้ต้องการเท่านี้นะครับ ทำให้การบริหารยอดขายเรามีความแม่นยำขึ้นจริงไหมฮะ ดังนั้นอย่ามองแค่เป้าหมายหลักอย่างเดียวครับมันเครียดมันเยอะ ซอยเป้าหมายย่อย ทำทีละส่วนทีละส่วนทำทีละเรื่องทีละเรื่อง แนวโน้มประสบความสำเร็จแน่นอนครับเพราะเป้าหมายนะครับ นำไปสู่แผนงาน มีแผนงานที่ละเอียดก็คือมีเป้าหมายย่อยที่ละเอียดเท่าไหร่ โอกาสประสบความสำเร็จก็มากขึ้นครับเพราะแผนงานนำไปสู่การกระทำ ถูกไหมครับ เราทำตามแผนอย่างต่อเนื่องโอกาสประสบความสำเร็จหรือบรรลุเป้าหมายมีสูงครับจากประสบการณ์ของผมแล้วครับการที่คนเราไม่บรรลุเป้าหมายหรือไม่ประสบความสำเร็จกับเป้าหมายยอดขาย เป็นเพราะเขาไม่ได้ทำตามแผนอย่างต่อเนื่องคือทำแผนไม่ครบครับ พอยอดหลุดนะฮะให้กลับมาดูเลยครับแผนที่เราเคยคิดไว้ว่าจะทำครบหรือไม่ ส่วนใหญ่ครับทำกันไม่ครบ แค่นี้เองครับเพราะฉะนั้นวันนี้อยากนำเสนอหรือแลกเปลี่ยนเรื่องของการกำหนดเป้าหมายยอดขาย จากเป้าหมายหลักเป็นเป้าหมายย่อย ย่อยเท่าไหร่ละเอียดเท่าไหร่แนวโน้มแผนงานชัดเจน แผนงานชัดเจนเท่าไหร่การลงมือทำก็ง่ายทำไปเรื่อยๆอย่างต่อเนื่อง รับรองครับประสบความสำเร็จแน่นอน อย่าลืมนะครับยอดขายเพิ่มขึ้น รายได้เพิ่มขึ้น โอนเข้าบัญชีผมนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ